ก็ ขอ เล่าเรื่องของ Elliot Wave ให้ฟังนะครับ Elliot Wave วันนี้ <coughs> ไม่เอาทั้งหมดนะครับ เอาเฉพาะที่ใช้งาน ที่ผมใช้งานนะครับ รูป Elliot Wave มีสองขาครับ เรียกฝั่งนี้แล้วก็เป็นขาขึ้น ขาขึ้นจะทำ ขาหนึ่งลงขาสองพักตัว ขึ้นขาสามนะครับ เป็น wave สามแล้วก็ลงสี่แล้วก็ไปจบที่ห้า แล้วก็จบด้วย A B C ถ้ามันยังเป็น ขา อย่างนี้นะครับ คือขาขึ้น ยาวกว่าขาลงเนี่ย มันยังถือว่าเป็น เทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่า มันเจอ แทนที่จะจบด้วย A B C นะครับ แต่ว่ามันยืดขาลงมาเนี่ย เราจะนับเป็นห้าคลื่นขาลงนะครับ แล้วก็จบด้วย A B C เป็นสัญญาณการกลับตัว ผมก็เลยเอามาให้ จำกันง่ายๆ ผมลองเอาแผนที่ ผมว่า Elliot Wave ที่เป็นขาขึ้นนะครับ ที่เราหากันอยู่เนี่ย ผมว่ามันรูปทรงคล้ายๆประเทศไทยนะมองให้คล้ายประเทศไทยก็แล้วกันนะครับ เป็นขวานทองไทยแล้วนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วข้างๆเราถ้าลงมาก็เรียกว่ากัมพูชา นะฮะขึ้นไปออกด้านข้างก็เรียกว่าลาว เหนือขึ้นไปก็เป็นเวียดนามเป็นจีนนะครับ ผมก็เอามาให้จำรูปแบบกันแล้วกันนะครับ ผมเจอรูปแบบรูปแบบหนึ่ง เรียกว่าเป็นรูปแบบไทยจีน เกิดเป็น Elliot Wave เริ่มต้นจากไทยนะครับ เริ่มต้นจากไทย แล้วเสร็จแล้วก็พักตัวแล้วก็ต่อไปอีก wave หนึ่งเลยครับ ขึ้นไปจีนเลยครับ ผมเรียกรูปแบบนี้เรียกว่าเป็นไทยจีนคือขึ้นเป็นสอง wave เลย อย่างนี้ ตอนที่ขึ้นผ่าน high สุดในรอบ หก เดือนเนี่ยตรงนี้ นี่คือรถสปอร์ตนะครับ ที่เราเรียกกัน นะครับ ขึ้นสอง wave เลยนะครับ กับแบบที่สองนี่เป็น wave จบ wave หนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย ลงมาทำเป็น sideway ออกด้านข้าง ยังไม่เลือกทาง ผมเรียกรูปแบบนี้ว่าเป็นไทยลาว จบ wave ไทยเสร็จแล้ว ลึกลงมาถึงต่ำสุดรอบ สิบสอง เดือนเลย ส่วนใหญ่นี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นด้านข้างก่อนทำ sideway ด้านข้างก่อนแล้วค่อยเลือกทาง ครับ แบบที่สามนี่คือชัดเจนนะฮะเป็นรูปของ sideway แต่ว่าเป็นคลื่นใหญ่ทำครบ ห้าคลื่นลงสามคลื่นขึ้นห้าคลื่นลงห้าคลื่นก็มีนะครับ รูปแบบอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นรูปแบบแบบแบบมงกุฎนะฮะ จะมีฐาน เป็นกรอบขนาดใหญ่เป็น sideway รูปนี้ขนาดนี้ก็ เล่นได้ตังค์นะครับ รูปแบบนี้ มงกุฎมีสองแบบเป็นมงกุฎ ถือเป็นมงกุฎกษัตริย์กับเป็นมงกุฎของราชินีก็แล้วกันนะฮะ อันนี้จะเป็นลักษณะของมงกุฎราชินีครับ แล้วก็มีมงกุฎแล้วก็ลงกัมพูชานะคือทำ sideway อยู่ในกรอบเสร็จแล้วก็ตัดสินใจลงกัมพูชาครับ อีกอันก็มีเป็นมงกุฎ ขึ้นจีนนะฮะ เราดู ลักษณะนะฮะ ที่เราเรียกว่ารูปของไทยจีน มันก็จะสร้าง wave เวลานับ wave เนี่ย เราก็จะหา จุด กับรอบนะจบรอบแล้วก็เริ่มต้นรอบนะครับก็นับ wave ขึ้นหนึ่งลงสอง แล้วก็สาม ต่อไปสี่ถึงห้า <coughs> วิธีเข้าหลักของเราก็คือ wave สามต้องยาวที่สุด ถ้าจับ wave สามยาวที่สุดได้ก็ก็แล้วไปต่อที่ wave ห้าก็โอเคก็ถือว่าครบ loop ของห้า wave ลงก็เป็นสามคลื่นก็คือ A B นะ C ตำแหน่ง C ที่ลงเนี่ยก็ไม่ไม่ลึกเกินนะไม่ลึกเกิน ก็มีโอกาสที่จะทำรูปแบบของการกลับตัวขึ้นไปได้นะฮะไปได้ก็จะไปรูปของ wave หนึ่ง สอง นะฮะ สาม สี่ ห้า บางทีมันมีรูปแบบของการ ยืดขยายฮะขยายของ wave สาม จะเห็นว่าบางทีภายในของ wave เนี่ยนะฮะ wave ใหญ่ใหญ่ๆเนี่ยฮะอาจจะมี wave ย่อย แฝงๆอยู่นะครับ แล้วก็จบด้วย A B C นะครับ จากนั้น ก็มองกันต่อนะครับว่า มันจะไปต่อกันไหมถ้าไปต่อเราก็ เอาตัวนี้เรียกว่าเป็นไทยแล้วก็เสร็จแล้วก็เรามองว่ามันเกิดจีนอีกด้านหนึ่งไหมนะครับ รูปลักษณะของโอกาสจะเกิดรูปไทยจีนที่ผมสังเกตก็คือ ครบ wave แล้วก็ลงขา C เนี่ยก็จะลงลึกกว่าขา A นะครับ อย่างเงี้ยจะไปไกลนะครับ ในสัดส่วนของตัวไฟโบ จากคลื่นห้าลงมาถึงเริ่มสตาร์ทศูนย์ก่อนหนึ่งนะครับก่อน wave หนึ่งเนี่ยตรงนี้ต้องได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดถึงเจ็ดสิบแปดเลย นะฮะแถวๆนี้นะฮะถ้าลงมาถึงขนาดนี้เลยนะฮะ ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปแรงนะครับ มี เอ่อรูปนี้ รูปนี้ก็จะเป็น sideway ได้ เพราะว่าตรงนี้สังเกตก็คือลงไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ลงไปถึงประมาณสักห้าสิบ นี่อาจจะทำอาจจะทำรูป sideway หรืออาจจะ กลับไปถึงเป็นจีนก็ได้คือถ้าข้าม wave ห้าของ high เดิมนี้ขึ้นไปได้ก็อันนี้ก็จีนเลยนะครับ ถือว่า wave สามนี่ก็ใหญ่ครับ ลองเอาสึนามิมากางดูก็พบว่า ตอนที่มันข้าม เส้นเจ็ดขึ้นมาเนี่ยฮะนี่คือเส้นห้าเส้นหกเส้นเจ็ด ข้ามเส้นเจ็ดไปเนี่ย ก็พบว่า ก็ไปได้ไกลอะฮะ เนื่องจากเขาก็ทำตัวฐานค่อนข้างค่อนข้าง เป็นแบบ สมมาตรดีนะครับในรูปแบบอย่างนี้ ลงมาประมาณสักห้าสิบได้อันนี้นะฮะอันนี้รู้สึกจะเป็นอันนะ มินนะ รูปนี้ ก็เป็นมินเหมือนกัน อ๋อผมก็ประเมินให้เห็นว่าถ้าเรา ผมก็ประเมินว่าถ้าไปได้ไกลสุดก็น่าจะเป็นไฮเดิมตรงนี้นะครับ ถ้าสูงกว่านี้ก็จะกลายเป็นไทยจีนนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นอยู่ในไทยแล้วขึ้นทางภาคเหนือ ไทยลาวเหนือนะครับ จบไทยแล้วก็ขึ้นลาวเหนือทางเหนือ อันนี้เป็น เอส ซี ซี นะฮะ สยามซีเมนต์สยามซีเมนต์นี่สร้าง loop ของ wave หนึ่ง wave เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ลงมาก็น่าจะอยู่สัดส่วนประมาณสักห้าสิบได้นะจากครึ่งทางนะที่ลงมา จากนั้นเสร็จแล้วก็ก็ฟอร์มตัวขึ้นไป ตรงฟอร์มตัวตรงนี้นะครับมี ให้เราคิดได้สองอย่างคือถ้าเราลองนับ wave ดูเนี่ยจากการที่มันพักตัวเนี่ยหลังจากลงไป A B C แล้วเนี่ยพักตัวแล้วเนี่ย <coughs> พบว่า ถ้าอาจารย์ตรงนี้เป็นสามมันก็คงไม่ใช่เพราะสามมันสั้น มาจากหนึ่งขึ้นสอง ตรงนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นสาม ถ้าเป็นสามแสดงว่าในการลงล็อตเนี้ยก็น่าจะเป็นสี่ ถ้าลงล็อตนี้สี่ ขึ้นห้าก็สวยเลยนะครับ เพราะว่าลงมาถึงประมาณสัก หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วเนี่ยนะ ลงมาได้ตรงนี้ ก็มีโอกาสจะข้ามห้าได้อีก นะฮะผมก็ประเมินต้นๆไว้ก็อยู่ประมาณสักห้านี่แหละ เว็บห้านะครับก็ประมาณราคาแถวๆนี้นะครับคือห้าร้อยห้าสิบ นี่ก็เป็นสวัสด์สวัสด์ก็ ลองทำ wave ดูนี่ก็น่าจะเป็น wave นับมาศูนย์ หนึ่ง สองขึ้นไปสามแล้วก็ลงสี่ แล้วก็นี่น่าจะไปห้าจากนั้นเสร็จแล้วก็ทำ loop A B C ครบขาแล้วทำ sideway break sideway ขึ้นนับเริ่มมานับใหม่คือหนึ่ง หนึ่ง สอง ผมก็เดาว่าตัวนี้นะถ้าตัวนี้เป็นหนึ่ง สอง ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสาม นะครับ เพราะว่านี่ก็จะเป็นคลื่นที่ ที่สูงที่สุดนะสูงที่สุดแหละ ก็หวังว่า นี่จะลงมาแค่สี่นะแล้วก็ทำไฮต่อ ไม่ทำไอตัวคลื่นห้าเนี่ย มันเป็นเฟลก็ได้คือประมาณสัก แตะสาม เท่ากับคลื่นสามได้หรือว่าสูงกว่าคลื่นสามได้หรือไม่เกิดก็ได้นะครับ แล้วลงเลยก็มี อันนี้ก็ก็ตามดูครับ อันนี้ผมก็เดาว่ารูปนี้พอจะเกิดไทยจีนได้ไหม ผมก็ลองนับดูว่านี่ก็ลงมาค่อนข้างลึกแล้วนะ ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วอันนี้เป็นอะไรฮะ ที วี โอ มั้ง ที วี โอ สร้าง เว็บขึ้นมาใช้เวลานี่ก็ประมาณ สองปีได้นะฮะขึ้นมาเนี่ยถึงสองปีเลย แล้วก็ แล้วก็ลงมานี่ประมาณ เกือบเกือบปีได้ไหม ครึ่งหกหกเดือนเอง นะตอนนี้หกเดือนเอาขึ้นที่หกเดือนนะครับหกเดือนนี้ลงหกเดือนอันนี้คือหนึ่งปีแล้วเนี่ย แล้วก็มานี้มาอีกหกเดือน ก็ขึ้นปีหนึ่งครับขึ้นมาแล้วปีหนึ่ง แล้วก็ลงมาหกเดือน ก็ฟอร์มนี้ทำแล้วระยะประมาณปีกับหกเดือนแล้ว ถ้าลูปนี้เป็นลูปที่ ตำแหน่งรับที่ หกสิบจุดแปด นี่เป็นตำแหน่งที่ไม่ต่ำกว่านี้แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นรูปไทยจีนได้นะครับ ถ้าไม่รูปไทยจีนก็เป็นแค่ไทย ไทยลาว นะขึ้นไปด้านบนนะไทยลาวเหนือ ครับ นี่ก็ลองประเมินดู ทำหลังจากทำไซด์เวย์มาระดับหนึ่ง สะสมมาอันนี้อะไรเอ่ยบ้านปูนะทำปูสะสมมาจะเสร็จแล้วก็ทำขา จากนี้ก็ขึ้นเป็นนี่ขึ้นเป็นสามลงสี่ จากนั้นก็ไซด์เวย์ อันนี้น่าจะเป็นสามยืดนะฮะ ครับ นี่น่าจะเป็นสาม สามเดียวที่สุดแล้วตอนนี้ก็เป็น ไซด์เวย์ของสี่ สี่แล้วขึ้นห้าตอนนี้เรากำลังปรับฐานอยู่เป็น A B C นะครับจบตรงไหนเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับตอนนี้ผมวางไอ้ตัวรับวิเกต ทิ้งไว้ให้ รูปแบบไทยลาวก็จะเห็นรูปแบบนี้ครับทำเวฟเสร็จ <coughs> ในประเทศไทยแต่ว่าอันนี้จะลงเสร็จประมาณสัก สองเดือนเลยนะ <coughs> ส่วนใหญ่พวกนี้จะ ลูปขึ้นหกเดือนลงหกเดือนเลยพวกไทยลาวแล้วออกด้านข้าง ถ้าเจอคลื่นแบบนี้ก็ ก็ดูแล้วกันนะว่าอาจจะได้เก็งกำไรแค่ประมาณสักจุดต่ำสุดจากสี่ก็ได้ประมาณสักแค่ครึ่งทางนะครับ ก็เดี๋ยวเราจับด้วย สึนามิก็จะเห็น ครับ อันนี้ก็เป็นจบแล้วก็ออกด้านข้าง นะครับทำรูปสามเหลี่ยมเลือกทาง ตอนที่เป็นสามเหลี่ยมเลือกทางนี่ <coughs> ก็ดูแล้วกันนะฮะว่า ถ้าทะลุด้านไหนนะกรอบด้านไหนก็ จะไปด้านนั้นนะครับ นี่ก็เป็นรูปที่เป็นไทยลาวเหมือนกันแต่อันนี้จะน่าจะเป็น ทาง ลาวเหนือ นะครับขึ้นเสร็จแล้วก็ออกเป็นตัวไซด์เวย์ด้านข้าง เป็นขึ้นจบลาวแล้วจบไทยเสร็จแล้วออกแนวมงกุฎไปเลยนะครับ ถ้าแนวมงกุฎเราก็ตีกรอบมงกุฎ พวกนี้ตรงตรงมงกุฎนี่ บางทีเราจะเห็นก่อนการขึ้นลงเนี่ย ในรอบเรียกว่าเป็นสามเดือน เก็งกำไรใน quarter นะครับสามเดือนแล้วก็ถัดไปขึ้น ลงสามเดือนขึ้นสามเดือนประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ รูปแบบการเก็งกำไรได้ รอบได้ อันนี้เรามาขยายดูมั้งชอการช่างถ้าขยายเสร็จแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ขึ้น เป็นการ เบรกขึ้นอันนี้ก็จะขึ้นเป็นไทยลาวเหนือ นะครับ ก็หวังว่า ครั้งนี้เขาจะขึ้นแล้วก็เบรกแล้วก็เบรกยอดตรงนี้อ่าคือ เบรก สามสิบสี่จุด สามสิบสี่จุด สี่หรือ สามสิบสี่จุดห้า ขึ้นไปได้ก็อันนี้ก็จะไปจีนเลยนะครับ นี่ ก็ดูตามกันไปนะครับตรงนี้ก็มีแกปให้เล่น ส่วนรูปแบบมงกุฎแล้วก็บางทีเราก็จะเจอรูปแบบของขึ้นคือขึ้น ลงห้าคลื่นนะฮะลงสามคลื่น ขึ้น ห้าคลื่นแล้วก็ลง สามคลื่นหรือลงห้าคลื่นแรงๆนะครับ บางทีก็ ลงแรงๆมากๆเหมือนกันนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปแบบของไซด์เวย์นะครับใช้กรอบเป็นตัวเล่นนะครับตรงนี้ตีกรอบได้ก็ได้กำไรครับแล้วก็ใช้สึนามิ มันเรื่องของการกลับตัวก็จะเห็น ครับ อย่างรูปมงกุฎ ของราชินีนะฮะก็ จะเป็นแบบ sideway ใหญ่นะฮะใหญ่แล้วก็เสร็จแล้วก็ตี ระนาบลงนะครับ เป็น sideway ที่แคบลงนะครับ ก็เช็คด้วย ระดับ Fibo หรือว่าลองตี wave ดูนะฮะก็จะเป็น wave แคบๆก็จะเป็นขึ้นสามลง เป็นขึ้นแค่ขึ้นสามลงสาม นะฮะ ถ้าขึ้น ห้าลงสาม นะฮะ นี่ก็เป็นรูปมงกุฎอีกเหมือนกันนะที่อันไหนที่เป็น sideway เราก็ตีกรอบ นี้ ผมจะสอนตีกรอบไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นมงกุฎแนว มงกุฎกัมพูชาก็จะเป็นแนวมงกุฎมาตลอดเป็น sideway เป็นคลื่นขึ้นส่วนใหญ่เป็นพวกไตรมาสนะครับเก็งกำไรแบบไตรมาสนะครับ ขึ้นหนึ่งไตรมาสลงหนึ่งไตรมาสขึ้นหนึ่งไตรมาสลงหนึ่งไตรมาสแล้วจากนั้นเสร็จแล้วก็ทะลุ ต่ำสุดในรอบ สิบสองเดือนลงมาเลยนะครับตรงนี้อันนี้อันนี้ถือว่าเสียทรงแหละ ครับ ตรงนี้พวกนี้ให้ระวังนะฮะว่าตรงไหนที่เป็นกรอบไว้ ถ้าหลุดมาก็ แนะนำนะครับอย่าอยู่นะฮะอันนี้ ยาว เดี๋ยวผมจัด wave นะฮะบางที wave บางทีมันสั้นมากแล้วก็ต้องวางรูป เอ บี ซี กันเลยนะครับ ลองมาช่วยกันนับ wave แบบไทยจีนกันดูนะฮะว่าเราเห็นอะไร จากการนับ wave ไทยจีนถ้าได้ไทยจีนก็ดี เราก็ลุ้นว่าเราหุ้นที่เราถือเนาะน่าจะเป็นไทยจีนได้ก็ลุ้นไปกับมันนะครับ ก็เริ่มต้นจาก wave เอ่อเริ่มต้นนะครับ ทำครบห้าขาแล้วครับสังเกตว่ามีครบห้าขาแล้วก็ ดู ตัวกรอบล่างก็อยู่ถ้า หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือ เจ็ดสิบแปดจุดหก นี่ กรอบไปแถวนี้ ถ้านำมากรอบไปแถวนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดแรงๆนะครับขึ้นไป ด้านบนได้ เราก็ตามด้วยเครื่องมือที่เรียกว่าเป็น Tsunami เราก็วางกรอบไว้ว่าถ้าขึ้นเหนือระดับเส้นเจ็ดได้เราก็ไปนะครับ อ๋อโทษที <laughs> ผม ให้เห็นภาพสองภาพถ้าเราใช้ Tsunami เนี่ยเล่าให้ฟังว่า เอ่อเราใช้กรอบกับกรอบเราใช้รอบกับรอบถ้าเราจะวิเคราะห์วิเคราะห์รอบนี้นะครับวิเคราะห์รอบของการขึ้นครั้งนี้ อันนี้โชว์ให้เห็นว่า ถ้า มันจะเป็นขา A B C เนี่ย ในการ rebound เนี่ยมันจะ rebound ไม่เยอะ นะครับแล้วเสร็จแล้วขึ้นเหนือเส้นเจ็ดได้สัญญาณจะ fail นะอันนี้ก็แนะนำว่าอย่าเข้าไปเล่น เราไม่ใช่จังหวะที่ที่จะเข้าถ้าจะเข้า เราต้องเห็นจังหวะของการขึ้นแล้วก็ไปต่อนะครับรูปแบบอย่างนี้แปลว่าอันนี้เป็นแค่ เป็น rebound B นะครับมาหาจุดตำแหน่ง C เพราะฉะนั้น <coughs> เดี๋ยวจะอยู่ในช่วงจังหวะนี้นะฮะลงมาหาซื้อแถวตรงตำแหน่ง C ได้นะครับ ซึ่งตำแหน่ง C ก็เราดูแถวนี่แหละครับ แถว หกสิบเอ็ดจุดแปด อะไรพวกนี้ รอดูได้ครับ แล้วก็ ถ้ามันกลับขึ้นไป แล้วก็จบลงมาเนี่ยนะฮะเป็นขาลงเนี่ยเวลาที่จะวิเคราะห์รอบถัดไปเนี่ยก็ให้แนะนำว่าให้ใช้ รอบต่อรอบนะครับรอบนี้เราจะไม่ใช้ละเราจะใช้ความสูงของรอบนี้ตัวนี้ในการวาง life regret ครับ แล้วก็ นับ wave กัน ว่ามันจะจบ wave ตรงไหน หลุด life regret แปลว่า ใช้กรรมหมดแล้วทางด้านทางด้านขาลงนะครับขาลงก็ใช้กรรมหมดแล้ว ใช้กรรมหมดแล้วเนี่ย ก็ดูซิว่ามันจะไปต่อเลย ถ้าไปต่อเลยเนี่ย เราก็จะเห็นการ วิ่งขึ้นโดย เอาสึนามิมาวางเนี่ยก็จะข้ามเส้นหกข้ามเส้นเจ็ดไปเลย แต่ถ้าหากว่ายังเลื้อยลงมาข้างล่างก็ก็ยังไม่ต้องเข้าไปยุ่งเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะลงลึกแค่ไหน แต่ถ้าเห็นมีสัญญาณการกลับตัวคือขึ้นไปยืนอยู่เหนือ เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบคืออยู่ฝั่งแม่น้ำขาขึ้นแล้วนี่นะแล้วก็ไปยืนอยู่เหนือเส้นเจ็ดอันเนี้ยเข้าได้ ครับ นี่คือจุดเข้า ครับผ่านจุดเข้าเสร็จ ไงต่อล่ะ ใครอ่านเกมของ Wildebeest ได้ก็ก็อ่านแล้วเราก็นับ wave ไปว่า มัน wave ไหนกันแน่ระยะห่างระหว่าง จุด หนึ่ง wave หนึ่งไป wave สองแล้วขึ้น wave สาม ระยะได้ไหมนะถ้าได้ก็ rebound wave สี่ก็เช็ค wave ห้าเพราะฉะนั้นกำไรที่ดีที่สุดก็คือควรจะอยู่ในโซนของตัว wave สาม นะครับ แล้วก็ล่าด้วยตัว left life regret นะครับ ที่เรา ตีไว้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราเริ่มต้นเห็นจุดที่เราเข้าได้แล้วนะครับก็ล่าด้วย life regret เลยครับจุดจุดที่เข้า ตีไปเรื่อยแหละครับ มันก็จะพยุงตัวราคาเนี่ยตัวนี้ไปได้เรื่อยๆครับ หมด กรรมของตัว life regret หมดบุญครับโทษทีหมดบุญของตัว life regret เมื่อไหร่อันนั้นก็ถือว่าจบรอบ นะครับ การ take กำไร โดยใช้ life regret ก็ก็เป็นเครื่องมืออีกตัวนึงครับ ที่พอจบรอบตรงนี้ ก็พอที่จะนับได้ว่านี่ก็คือหมดน่าจะหมดสาม สี่ ห้าเรียบร้อยครับก็คงเรื่องของการทำ A B C แล้ว จุด A B C เราก็แค่เฝ้ารอว่า เมื่อไหร่จะลงมาถึงจุด ที่เป็น A rebound B จะเล่นไหม rebound B ถ้าคนเล่นเก็งกำไรก็เล่นแต่สำหรับคนที่เล่นรอบยาวๆก็อันนี้ก็ยังไม่ใช่รอบนะฮะต้องทำให้ B ให้เรียบร้อยก่อน ปรากฏว่า ทีแรกเขาคิดว่าตรงนี้ คือ สาม แล้วตรงนี้คือ ห้า นะครับ แล้วนี่คือจะทำ A B C แต่เวลาที่เวลามันผ่านไปเรื่อยเรื่อยแล้วเนี่ย หลังจากที่เราวิเคราะห์ด้วยตัว ไอ้ สึนามิแล้วเนี่ย เพราะว่าราคามันไปต่อ แล้วมันก็ข้ามเส้นกลางของตัว last retrace เอ้า แสดงว่าที่เราวัดว่าตัวนี้ว่าเป็นห้าละจริงๆไม่ใช่แล้วล่ะ ตัวนี้จะเป็นแค่สามเองนะก็ rebound ลงสี่คือไม่ทำ A B C นะครบ loop ก็ขึ้นไปที่ห้าต่อ โอเค ก็ขายขายไปก็ ก็ไม่ต้องมายุ่งแล้วก็ได้ฮะ เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นขึ้นห้าก็จบแล้ว แล้วก็รอให้มันกลับมาจบรอบก่อนดีกว่า นะ ใครมีก็ run ไป ครับ พอถึง จุดไฮแล้วเริ่มมีการข้ามแม่น้ำ แรงๆแล้วเนี่ยนี้ให้เรา คิดว่านี่น่าจะ จบรอบ นะของขาขึ้นคำคือทำครบห้าขึ้นเสร็จแล้ว นะ ก็จะทำรูปของ A B C แล้ว แล้วก็ประเมินว่า A A อยู่ไหนลงมาแล้ว A A ลงมาถึงห้าสิบเลยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ทำ ไซด์เวย์ข้าง เราก็คาดใจว่าคาดเดาว่าตรงนี้น่าจะเป็น A แล้วตรงนี้จะเป็น C B แล้วก็นี้เป็น C ใช่ไหมครับ จบ C แล้วเนี่ยมัน ก็ต้องตามต่อว่า มันจะไปรูปแบบอะไรนะครับ เราจะเข้าได้ไหม เพราะว่าเราเวลาเราเข้าเราต้องเข้าในรอบการกลับตัวปกติถ้าหากว่าในภาพการกลับตัวพอจบ C แล้วเนี่ยจะต้องมีการ พักตัวแล้วก็ดันราคาขึ้นไปต่อนะครับ แล้วก็นั่งเฝ้า อันนี้ C เสร็จแล้ว ถ้าขึ้น ถ้าเอาสึนามิมาวาง ถ้าจับมันขึ้นได้แล้วก็ เราก็ น่าจะเอาสึนามิวางได้แล้วนะครับ นี่เห็นว่าตอนนี้ลงก็แปลว่าที่เราวางไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย คือ A B C ตรงนี้ ไม่ใช่แหละ ต้องวางใหม่ B อยู่ตรงนี้นะฮะนะแล้ว C ลงลึกมา นี่คือครบลูปแล้ว นี่คือฝั่งของขาลง จะเช็คว่าขาลงจบหรือยังก็เอา last retrace มาวาง จบรอบขาลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เราก็เช็คด้วยสึนามิต่อว่า มันจะข้าม เส้นเจ็ดไหม ถ้าข้ามเส้นเจ็ดก็แปลว่ามันเกิดรอบรอบใหม่ที่จะดันราคาขึ้นไปได้ เพื่อที่จะทำกำไรต่อ โอเค ข้าม ข้ามแล้วก็ซื้อ เข้าซื้อ ซื้อเสร็จแล้วก็เอา last retrace วางเลยนะครับ ข้ามเส้นเจ็ดแล้วก็ไปต่อตรงไหนก็นะฮะด้วยเปอร์เซ็นต์กำไร ด้วยการ profit run ด้วยรูปแบบไหนเลือกแบบรูปแบบไหนก็ใช้รูปแบบนั้นนะครับ จนกระทั่งจบ คือเรานับได้ห้าขึ้นจบ last regress ชนลง ก็นับ A B C ในฝั่งขาลง ตอนนี้ ปกติแล้ว A B C ก็ต้องลงประมาณสักแค่ เท่าไหร่หก หกสิบเอ็ดจุด ตอนนี้ลงลึกกว่า กว่าขาที่มันขึ้นแต่ว่าจะเป็นขาที่ยืดลงนะครับขายืดลงแล้วก็นับให้มันกระทบคลื่นก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นฝั่งขาลงนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ พอเวลาที่มันชนะตัว last regress ก็แปลว่าเราเริ่มเห็นมีสัญญาณของการกลับตัวแล้วเราก็เอาสึนามิวางเลยครับ วางไว้ให้ สึนามิมาวางรอบนี้ไม่กลับตรงกลางรอบนี้เอารอบนี้มีสึนามิ กับ ระดับเท่าไหร่เจ็ดข้ามระดับเจ็ดขึ้นไปได้ ก็ มาดูเลยฮะว่าเกิดอะไรขึ้นข้ามระดับเจ็ดได้ก็ ราคาซื้อตรงนี้นะฮะถ้าตรงนี้ก็อยู่สภาพไซด์เวย์เพราะฉะนั้นราคาล่าสุดของ ตัว บี บี แอล อยู่ในกรอบของตัวไซด์เวย์นะครับนี้ ก็ตัดสินใจแล้วว่าถ้า รูปแบบของ บี บี แอล นะครับเราให้กรอบไว้ว่าถ้าหากว่ามันทะลุ หนึ่งร้อยแปดสิบหก น่าจะเป็นกรอบหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับ ก็ แปลว่า นับขาแล้วก็จะบอกว่านี่คือคลื่นสาม พักตัวคลื่นสี่แล้วก็ไปคลื่นห้า ก็จะได้กำไรนะต่อจากคลื่นห้าอีกหนึ่งถ้าใครไม่อยากเล่นคลื่นยาวๆขึ้นคลื่นห้า สั้นๆตรงนี้ก็รอการพักตัว ให้มันครบขา A B C ก่อนแล้วก็ใช้ สึนามิ นะครับเรียนรับรีเกต เช็คเรื่องของการสัญญาณการกลับตัวแล้วก็เข้าเป็นรอบในขาสาม ผมว่าอันนี้จะได้กำไรดีกว่าและก็ปลอดภัยกว่าครับ อันนี้ก็ เป็นตัวอย่างนะครับมีหลายๆรูปแบบวันนี้เอาของไทยจีนมาให้เล่าให้ฟังก่อนนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวมาเล่าต่อนะครับ สวัสดีครับ